สวัสดีครับ
วันนี้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยว ดูมาหลายตอนแล้ว วันนี้อันแรกเลย เรามา โชว์เพื่อไม่ได้โชว์ เรามาเพื่อแบบว่าอันนี้คือ AirPods Max นะครับ ผมอ่ะคือชอบเล่นดนตรีเพราะผมลองหูฟังมาหลายตัวแล้ว ถ้าใครใช้ Apple แบบเป็น Apple User นี่คือแบบ อันนี้คือดีมาก
อืม
อ่ะต้องชี้อันนี้สิอันนี้คือดีมาก
ตัวมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าไปให้เขาไปดูราคาเองอะคือว่าราคาสูงนิดนึงผมไปเปิดไปเปิดดูรีวิวตอนแรกก็ลอง ดูหลายยี่ห้อผมมีผมมีหูฟังประมาณ แปดเก้าอัน ก็เลยอยากแนะนำว่าอันนี้แหละคือดีพอใส่ไปปุ๊บคือไม่ได้ยินเลยเลย มันก็คือแบบ noise cancelling นะครับเออสิ่งที่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือปกติถ้าใครใช้หูฟังไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียก on ear ที่คุมอย่างเงี้ย อันนี้เมื่อกี้ใส่เข้าไปคือแบบเปิดเพลงได้เลยแบบอะไรเงี้ย คือมันมันจะมีเรื่องฟองน้ำมันหาฟองน้ำมันจะต้องสั่งนู่นสั่งนี่อย่างเงี้ยแต่ Apple น่ะคิดมาดีมากคือถอดเลย นี่คือถอดเลย อ่าแล้วก็เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนก็มีขายที่ Apple Shop ใช่ อ่า ก็เป็น item นะ เราพยายามจะหาอะไรมารีวิว เดี๋ยวเผื่อตอนหน้าโปรท็อปเอาของโปรท็อปมาบ้าง
ต้องหามาบ้างแล้วไม่มีของตัวเองเลย
อ่า นั่นแหละครับ ใช่ เงี้ยวันนี้ก็เลยมาสอนเลยตี draw ตี fade วิธีของโปรปิ้นกับโปรท็อปเหมือนกันเหมือนเดิม เดี๋ยวเริ่มที่โปรท็อปเลยโปรท็อปโปรท็อปก่อนเลย
ครับผม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
สมมติทุกคนมันทุกคนจะชอบไหมชอบตี draw ใช่ไหมเพราะว่า ได้ระยะไกลกว่าเนาะใช่ไหม
อ่า
สอนตี draw ก่อนดีกว่า
เอาตี draw เลย
ไงเนี่ยผมต้องยืนเนี่ย
ยืนเลย ยืนยืนยืนข้างหน้าเราทรงเดิม
อ่ะมันก็ได้อันนี้เห็นเห็นน้ำตัวไหมครับทีมงาน อ่ะผมให้ดูข้างๆดีกว่าเพราะว่า ดูดูดูด้านหน้านี่จะจะดูไม่ค่อยต่างหรอกแต่ด้านหน้าแต่ด้านข้างเนี่ยจะเห็นชัด อ่ากล้องแพนออกฮะอ่าโอเค
อ่าใช่
อ่าเหมือนกับอ่าเหมือนอันนี้เป็นเส้น เส้นชี้เป้าเนาะเวลาตีอย่างเงี้ยอ่ะผมจะก็จะเซตตี draw ก็คือในการปิดปิดไหล่ปกติไหล่ชี้เป้า ก็คือ square ปิดพอปิดแล้วเนี่ยเวลาแนวสวิงที่ขึ้นมันก็จะขึ้น in อัตโนมัติถูกไหมครับขึ้น in เราลง in มาปุ๊บบอลมันก็สตาร์ทขวามันมันก็จะปั่น draw เข้าหาหาเป้าส่วนผมตี fade เนี่ยก็คือเปิดเปิดตัว ไหล่ก็เปิด ไม่ตาม square นะนี่ปิด เปิดตัวโอเคแล้วก็ขึ้นออก เราก็เหมือนกับตี path ไม่ใช่ไม่ใช่ path เส้นอย่างเงี้ยโอเค
ครับผม
<laughs> ของผมก็เป็นอย่างนี้ง่ายๆเลย อ่ะดูของพี่ปิ้น
ครับผม ของผมก็
ผมตรงไหนได้เนี่ย
ก็คล้ายๆกันแต่อาจจะแบบว่าอาจจะ ดูค้านกันนิดนึงแต่ไม่มีอันไหนผิดผมอาจจะค่อนข้างจะยืนเป็นเส้นตรงตลอด แต่ทีเนี้ยผมเข้าใจว่าอันนี้มันศูนย์ที่ผมบอกพอเราผมยืนอย่างนี้ปุ๊บผมจะยืน ผมจะยืนจดไม้ square เส้นตลอดเวลาแล้วผมแค่ยืนตัวเอียง ยืนให้มาตัวผมมันเป็นเส้นมันเป็นคนละเส้นพอเราที่ลงมาร่างกายเราจะเป็นอย่างนี้ ร่างกายเราจะเป็นตามเส้นแต่แนวไม้เรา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  on plane มา square ปุ๊บหน้าไม้มันจะเท่ากับปิดเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร ใช่แต่ทีนี้ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเลี้ยวเยอะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ shape เยอะเท่านั้นก็อาจจะแบบว่าเลี้ยวเลี้ยวได้น้อยกว่าถ้างั้นก็ต้องใช้วิธีโปรท็อปที่ส่งไม้เอาไปที่เพิ่ม เพิ่มเพิ่มเพิ่มขนาดการการ curve ของลูกเพื่อตาม feel ของแต่ละคนเพราะนั้นก็เอาไปผสมกันแต่พอยืน face ก็ก็เหมือนกันเลยครับยืนปุ๊บแต่ทีนี้ผมจะค้านแนวผมก็ยืนไปทางซ้ายแล้วผมขึ้นเท่าเดิมปุ๊บพอลงมาร่างกาย ร่างกายมันจะร่างกายมันจะไม่เอื้อที่จะแบบ ที่จะปิดหน้าไม้หน้าไม้จะเปิด ใช่ก็จะดูก็จะดูเหมือนง่ายแต่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าการ set up ในในเรื่อง draw fade ของของผมของโปของผมกับโปรท็อปเนี่ย มันสามารถยืนยันได้ว่านักกอล์ฟทุกคนเวลาที่เรายืนตอนแรก คือถ้าถ้ายืน posture แรกนี่คือสำคัญใช่ไหมโปรท็อป
ใช่
ใช่ถ้าแบบบางคนยืนอย่างเงี้ยบางคนแบบเขาบอกว่าโปรที่แบบเหมือนที่ผมเพิ่งลงว่าผมเหมือนสอนกอล์ฟเหมือนเป็นเชฟอะ เรายืนอย่างเงี้ยเราก็จะขึ้นอย่างนี้ เรายืนตัวสูงไงเรายืนตัวสูงเราจะขึ้นอย่างนี้ มันจะขึ้นสูงบางทีเราก้มไปย่อขาไปปุ๊บเราก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
ใช่เพราะนั้นว่าเราก็ต้องเราเราจริงๆพวกเราดูเห็นได้ตั้งแต่แรกว่าตั้งแต่ posture แรกว่าบอกว่าคนเนี้ยจะตีลูกไป
ทรงไหนใช่ไหม
ไปไปทรงไหนใช่
อ่า
นั่นแหละครับอ่า ตอนนี้กำลังเป็นตอนนี้กำลังเป็นคอนเทนต์กันอยู่ เอาจะพยายามจะสั้นๆของไอ้สกอตตี้สกอตตี้เชฟเฟอร์ครับ คือเวลาที่เราตีกอล์ฟแล้วอะที่ footwork เขาอะจริงๆเราถามหนักไปซ้ายอะเขาเรามองปุ๊บเราไปซ้าย เราเหมือนเราไปซ้ายอย่างนี้ จริงนักกอล์ฟชอบเข้าใจในความเข้าใจที่ผมเรียนมาอย่างเงี้ยเหมือนเราเราพยายามจะไปเปิดสะโพกอย่างเงี้ยแต่จริงจริงตีกอล์ฟมันเหมือนเราหันไปทางนี้
เหมือนมันปาดมากกว่าใช่ไหม
ใช่แต่ว่าผมเห็นว่า
อืม
หลายๆที่ชอบพยายามแบบสอนให้นึก <laughs> แล้วมันจะหาใช่เพราะนั้นอาการจริงๆกับผมสอนงี้มาตั้งตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเรารู้สึกเหมือนว่าเราเท้าเราไปข้างหลัง เห็นไหมพอเท้าเราไปข้างหลังเราจะเข้าซ้ายไง อืม ก็เคยให้โปรท็อปลองทำอยู่โปรท็อปก็บอกว่าดีใช่ไหมโปรท็อป
อืม
อ่าเพราะนั้น แต่ทีนี้
ผมมันเพิ่ม speed นะ
ใช่เพิ่ม speed เพราะว่ามันทำให้ให้ร่างกายเราเราไปอย่างนี้แบบโดยถูกต้องเราต้องไปข้างซ้ายนี่คือสอนเรื่องถ่ายน้ำหนัก ใช่สกอตตี้เชฟเฟอร์เขาแค่เขาแค่ปัดเยอะไปหน่อยเขาเพิ่งออกมาพูดว่าแบบว่าโค้ชเขาก็โค้ชเขาก็หงุดหงิดเหมือนกัน เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าโค้ชเขาสอนให้แบบว่าเหมือนเหมือนเราไปอย่างเงี้ยเราจะสามารถยกขาได้ เพราะนั้นเขาสอนอย่างงี้แต่สกอตตี้เขาบอกว่าเขามันเป็นแบบเป็น big feel ของเขาอะ
อืม
อ่า เป็นแบบอะไรเงี้ยที่เป็น feel ที่แบบว่าเขารู้สึกว่าเขาต้องแบบ ขึ้นมาปุ๊บเขาลงปุ๊บเขาหัน
อ่า
อะไรอย่างงี้ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ก็ก็
ความสามารถส่วนบุคคลด้วย
ใช่ก็เรียกว่าถ้าก็เรียกว่าถ้าถ้าอยากลองนะครับ ก็ก็ควรจะรู้ กลไก ใช่นี้เรามาคุยเรื่องอันนี้เราจะเห็นเครื่องนี้เป็นเครื่อง ในฝุ่นนิดนึง เป็นเครื่องวัด swing weight แล้วก็ total weight นะครับ อันนี้ของที่นี่คือจริงจริงๆแล้วผมทำไม้ได้อะไรเงี้ยโปรท็อปก็ทำได้
อืม
อืม นี้เราจะมาดูสเปค ไอ้แต่ละคนสมมุติว่าไม่ใช่สเปคเอาเป็นสเปคผมแล้วกัน สมมติเหล็กผมเหล็กห้าอย่างเงี้ย เราเช็คกันว่าสเปคเท่าไหร่เลยเดี๋ยวเราจะอธิบายว่าเราทำเราทำอย่างนี้ไป เราทำอย่างนี้ไปทำไมอ่ะทำไมไม่ขยับมันติดแล้วเนี่ย อ่าเพราะเราเรามันเป็นมันเป็นเรื่องโมเมนตัมนะครับ swing weight swing weight คือค่าความต่าง น้ำหนักระหว่างหัวกับปลาย
อืม
เพราะนั้น เราอาจจะเคยพูดไปแล้วว่า สมมุติไม้โปรท็อป บอกว่าสวิงเอ่อสเปคโปรท็อปแบบ ดี ห้า อย่างเงี้ย แล้วผมก็บอกผมก็ ดี ห้า ผมกับโปรท็อปมันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ใช่ ดี ห้า อันเดียวกันก็ได้เพราะว่า total weight
Total weight ไม่เหมือนกันถูกต้อง
ใช่เพราะนั้นเราจะมาเราเราจะไปทำตามเพื่อนไม่ได้ที่บอกว่าเฮ้ยไม้ยูตีดี swing weight เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเรา
อ่าใช่
คนละก้านคนละ total weight อย่างเงี้ยคือยังไงก็ไม่มีทางเหมือนเพราะว่าอันนั้นมันแค่ไอ้ swing weight ตัวแบบ A B C D E เนี่ยมันแค่ตัวเลขอ้างอิงใช่อันนี้เราก็วัดอันนี้เห็นไหมมันมันจะหนักฝั่งนี้ เราก็เราก็เคาะไปนะ พออันนี้ พอ C C อย่างนี้ ปุ๊บหนักไปเราก็ค่อยๆเคาะเป็น balance มันจะ balance ของมัน อ่ะต้องสัมผัส
อ่าประมาณ
อ่า C หก สี่หกสำหรับเด็กห้าของผม คือผมอธิบายก่อนผมเป็นคนที่ ค่อนข้างจะลงแขนแรงใน feeling ผมนะ ไม่ได้บอกว่าแรงที่สุดในโลกอย่างนั้น เพราะนั้นผมต้องการ feeling ไม้ที่ ไม้ที่ เหวี่ยงไปด้วยตัวแล้วผมค่อนข้างจะข้อมือเร็วนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย เพราะนั้นถ้าผมใช้ไม้ที่เป็นลูกตุ้ม เยอะๆอย่างเงี้ยมันจะสะบัด
อืม
อ่า มันจะสะบัดเยอะ ใช่ แต่ swing weight ผมเลยออกมาที่มัน สี่หกกว่า สี่เจ็ดสำหรับเหล็กห้า แต่ แต่เชื่อไหมว่าทุกคนถือไม้ผมทุกคนจะบอกว่าหนัก เราเคยจะได้ยินว่าเราไปหยิบไม้เฮ้ยพอจับไม้เพื่อนปุ๊บหนัก ทุกคนบอก swing weight อะไรอะไรเงี้ย ผมเคยแล้วคือผมได้ประสบการณ์มาจากตอนที่ผมมปลายอย่างเงี้ยพอท็อป ผมก็อย่างเงี้ยแหละ ผมรู้สึกว่าตอนนั้นแบบแข็งแรงใส่ปุ๊บตีไม่ตรงรู้สึกไม้ไม่แข็งก็ไปบอกใส่ swing weight จนจนช่างที่แบบจนตอนหลังก็สนิทกันนะ เขาบอกปิ้นใส่เองเลย ผมเคยใส่เหล็กไปแบบใส่ swing weight ใส่ใส่เรียกว่าอะไรวะตะกั่ว
ตะกั่วฮะ
ตะกั่วแบบขึ้นมาจนเป็น อี แปด อะถ้าใครรู้นี่คือแบบ อี แปด นี่คือหนักมากขึ้นมาแบบ ผมว่าตะกั่วมัน ตะกั่วขึ้นมาถึงนี่
อืม
<laughs> จนรู้สึกว่า อ่า อันนี้ อันนี้คือไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่เพราะอย่างเหล็กห้าของผมเองเนี่ยก็จะใช้อยู่มันดี
อ่าโปรท็อปพูด
ดีหนึ่งจุดห้าถึงดีสองเพราะอย่างอย่างของพี่ปิ้นน่ะ อย่างที่พี่ปิ้นบอกว่าจะใช้แล้วเหมือนจะใช้เป็นตัวยังไงนะ มือกันหมุนสะบัดเยอะถูกไหมครับ
ใช่ มันเป็นเรียกเรียกว่ามันเป็นมันอย่าเรียกเทคนิคดีกว่า
อ่า มันแล้วแต่คนอ่ะเอาจริงๆ
มันเป็น feeling อ่ะ ผมบอกแล้วว่าที่ที่อยากมาพูดเรื่องเนี้ย
อ่า
เพราะว่าอย่าไปอย่าไปตาม feeling เพื่อน
อืม อ่าใช่มัน
อ่า
ของใครของมันนะจริงๆ
ใช่
ว่าอย่างสเปคโรงงานมาเดิมๆอย่างเงี้ยบางที มันไม่ได้เหมาะสมกับคนทั่วโลกอ่ะแต่เขาเอาแบบสเปคแบบพื้นๆแล้วส่วนคนที่จะจะมาใช้จริงๆอ่ะก็ต้องเอามาปรับให้เข้ากับเราอีกทีอยู่ดี
ใช่คือมันเป็นโมเมนตัมดีกว่า มันเหมือนเราลองสังเกตที่เสริมมาง่ายๆว่า ลองสังเกตว่าอุปกรณ์ฝึก ฝึกนักกอล์ฟมือใหม่อ่ะ จะเป็นลูกตุ้มเห็นไหม
อืม
พอนักกอล์ฟนักกอล์ฟที่ตีไม่เป็นจะจะ take เรียกว่าอะไร take โมเมนตัมแรงเหวี่ยงเองไม่ได้
คือ หา tempo ตัวเองไม่เจอ
ก็จะแบบ อ่าเขาก็พยายามทำมาว่า เออ ประมาณนี้ แต่เลข ดี ศูนย์ สมมุติเราไปดูที่สติ๊กเกอร์ที่ที่ติด ดี ศูนย์เนี่ยแล้วเราแบบตีดี แต่พอเราไปเปลี่ยนโมก้าน เราจะไปยึด ดี ศูนย์ สติ๊กสติ๊กเกอร์ไอ้ก้าน โอ อี เอ็ม เดิมน่ะ ก็ก็ไม่ได้นะครับ นึกออกไหมคือสเปคคือเขาเซตมา คือเขาเซตมา มันแบบว่าเขาเขียนว่าเออเขาทำไม้มา โอ อี เอ็ม แบบออกมาจากออกมาจากโรงงานถ้าเราไป ไปห้างเนี่ยสเปคเท่านี้นะ ดี ศูนย์ แต่พอเราซื้อมาเฮ้ยเราชอบหัวใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเราโมปุ๊บเราเปลี่ยนก้านปุ๊บเอ้ยอันนี้สี่สิบเบาไปเราเราอยากได้ห้าสิบพออยากได้ห้าสิบเราก็บอกช่างว่าขอ swing weight ดี ศูนย์เนี่ยช่างช่างจะเริ่มแบบ ถ้าเกิดมันทำไม่ได้ด้วยความยาวที่เราสเปคที่เราบอกเงี้ยอ่าเขาก็ต้องแบบอ่าเราถึงไปต้องต้องเราถึงไปเพิ่มน้ำหนัก
อืม
grip หรือนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยครับใช่ถึงบอกว่าไอ้ ดี ศูนย์ตรงนั้นน่ะ เรียกว่าวัดกันไม่ได้
อืม
อย่างของอ่าอย่างของผมเมื่อกี้สมมติเหล็กห้าผม สี่ หกกว่า สี่ เจ็ด โปรท็อป โปรท็อปเงี้ยโปรท็อป ดี สาม แต่ ก้านก้านคือใกล้เคียงกัน flex เดียวกัน
อืม
อ่ะเห็นไหมมันมีความมันมีความ feeling กันอยู่
ใช่
อ่าถ้าใครถ้าใครถ้าใครดูถ้าใครดูโปรท็อปตีโปรท็อปก็ลงหนักเหมือนกันพวกผมลงหนักกันทั้งคู่อ่ะเออแต่แบบว่าเห็นไหมลงหนักแต่คือมันเป็น feel ที่แบบ
อืม
สัมผัสไม่เหมือนกันผมถึงบอกว่าอย่าไปตามเพื่อนถ้าพูดอย่างนี้เลย
คือบางทีเหมือนกับคือก้านมันคนละยี่ห้อด้วย
อ่า
เหมือนกับคุณสมบัติก้านมันก็ต่างกันบางคนใช้ mid kick high kick บางทีไปทำ swing weight เดียวกันก็ไม่ได้
ใช่
ถูกไหมอ่า
มันก็จะแบบว่าว่าว้าวุ่นเลยทีนี้ว้าวุ่นเลยแบบอะไรอย่างเงี้ยงง
ใช่ อืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่าทีนี้เมื่อกี้เหล็กเหล็กใช่ไหมทุกคนจะงงแบบเหล็กเหล็กใช้ใช้อย่างนี้ อ่าพอตอนนี้พอเป็น driver ผมเป็น ดี หนึ่งนิดๆแล้วดูเมื่อกี้ที่ผมบอกสมมติไม้ไม้รุ่นอาวุโสตีซอสแบบ
ดีหนึ่งอืม
ดี ศูนย์
อืม
อ่ะทุกคนอาจจะนึกว่าพวกโปรพวกนี้ใช้แบบ ดี ห้า คือผมเคยศึกษาแล้วแบบเมืองนอกพวกดัสตินจอห์นสันพวกลอรี่อย่างเงี้ยเขาใช้ driver ประมาณแบบ ดี ห้า อ่าแต่ ดี ห้า คือก้านเขา ก้านเขาแข็งกว่าผมอีก
อืม
เออแข็งแล้วก็แบบอาจมียาวดัสตินจอห์นสันร้อยร้อยเก้าสิบห้าเงี้ยมันก็เป็นเทียบสเกลเราต้องคิดเราต้องคิดเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืม
ใช่
เพราะว่า swing weight นี่ก็มีผลเกี่ยวกับพวก
แบบอะไร ประมาณนี้
speed บอล speed ไม้นะ
ใช
อื่มเพราะว่าบางทีน้ำหนักไม่ถึงน้ำหนักผมไม่ถึงก้านก็ทำงานไม่เต็มที่เพราะมันไม่เหมาะสมกับ speed ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับคือ คือเป็นเรื่องนี้ดีกว่า คือคือก้านไม้กอล์ฟอะมันเป็นมันเป็นทรงกลมอะ เป็นทรงกลมอะ มันมันถ้าใครรู้หรือหรือใครดูอยู่แล้วรู้แล้วเพื่อนไม่รู้ลอง บอกคือมันมีแรงบิด
อืม
มันมีมันต้องเป็นอาการบิดมันไม่ใช่อาการหักงออย่างนี้เพราะนั้นอะ อันนี้อันนี้ตามตามที่เรียนมาเลยถ้าเราใช้ก้านน้ำหนัก ก้านที่มันมี ต้องเรียกอะไรจังหวะสวิงก้านที่มันมีน้ำหนักเยอะเกินไปอ่ะ กับจังหวะสวิงเนี่ย เราจะไม่สามารถทำการงอมันได้เพื่อออกมาตี อ่าคือท้องไม่ทำงาน
อืม
แต่ถ้าพวกผมถึงพวกผม จริงๆวงก็ไม่ไม่ดูกระชากอะไรขนาดนั้นนะแต่มี tempo สวิงที่เปลี่ยนถ่ายระหว่าง back backswing ไป downswing เนี่ยเร็วอ่ะถ้าพวกผมไปใช้ก้านเบาอ่ะ อ่าเป็นคำตอบนะที่บางคนแบบว่า โปรท็อปก็น่าจะเคยเจอแบบเออคุณพ่อหรือคุณพ่อผมก็เคยพูดอะไรเงี้ยใช้เบาๆตีเบาๆอะไรเงี้ย
อืม
เออใช้ก้านเบาๆตีง่ายๆอย่างเงี้ยทำไมพวกคนที่ตีแรงถึงไม่ใช้ก้านเบาเพราะใช้ก้านเบาเนี่ย ตอนที่ตอนที่เปลี่ยนถ่ายแล้วมันโหลดอะก้านมันงอเยอะเกินไปทำให้ผมทำให้พวกผม ตีไงก็ไม่แม่น
งอด้วยบิดด้วยพูดถึง torque อะแรงบิดมันบิดอย่างนี้ใช่
ใช่ คือ torque อะ torque อะมันไม่มันไม่เหมาะสมเพราะนั้น
อืม
อ่าใช่พอเรื่อง torque ไม่เหมาะสมปุ๊บเพราะนั้นถ้าเกิดเราเราไปถือก้านที่มัน ก้านที่มันไม่เหมาะกับ tempo ของเรา
อืม
เราก็ทำก้านทำงานไม่ได้
ผลลัพธ์มาก็
ใช่
ไม่อย่างที่ควรอืม
ใช่เพราะนั้นมันจะมีบางคนที่บอกว่าก็อาจจะใช่ว่าจะมีบางคนที่บอกว่าเฮ้ยก้านนี้ไม่แข็งก้านนี้อ่อนนู่นนี่นั่นใช่แต่ถ้าวัดถ้าวัดดูจริงๆคือน้ำหนักก้าน น้ำหนักก้านคือส่งผลกับ tempo มากที่สุด เราจะอาจจะเห็นบางคนอ่ะตี เจ็ด เอส Never นะ เจ็ด เอส เพราะว่าเขาตีแบบกระชากแล้วเขาก็ดี แต่พวกผมตีอย่างเงี้ย พวกผมตีกัน หก ที เอ็กซ์ เงี้ย
อืมใช่ก็ถือว่าแบบก็แข็งระดับระดับหนึ่งแล้วนะใช่
ใช่จริงๆระดับโลกส่วนใหญ่จะตีหก หกสิบกว่ากรัมหกสิบ
ใช่หก อ่าถูกต้องครับ
หกสิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือหกก็หกก็คือ หก ที เอ็กซ์
เพราะว่าเรื่องยืนระยะด้วยบางทีแบบเราแข่งกันทีเราไม่ได้แข่งกันแบบอาทิตย์เดียวแบบสี่วันอะ
คือ ใช่
บางทีมันมีแบบอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าต้องไปแข่งอีกแล้วบางทีมันแบบเรื่องยืนระยะเราไปใช้แบบสุดถ้าเรามีพลังเต็มร้อยอะเราใช้เต็มร้อยตลอดทุกวันอย่างเงี้ย
อ่าใช่
มันก็มันก็หมดอยู่แล้ว
ใช
ซึ่งอี่กอีกวันที่ห้าวันที่หกหรือว่าอยู่เราป่วยวันที่สามวันที่สี่เอาพลังงานเราเหลือแค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยกลาย
คือกอล์ฟ condition มันเยอะเกิน
ใช่มันมันกลายเป็นว่า เราต้อง perfect เท่านั้นอะถึงจะตีก้านนี้ได้มันไม่มีมันไม่มีความผิดพลาดให้เราได้เลย
ใช่แล้วก็
ต้องครับ
แล้วก็ใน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  ในข้อมูลที่ผมบอกอ่ะคือด้วย tempo swing ด้วย พวกผม พวกผมมันจะ head speed เร็วกว่าคนนั้นที่ใช้ เจ็ด เอ็กซ์ อะแต่ tempo ผมไม่ได้กระชากเท่าเขาไงหมูเขาขึ้นวูบเขาต้องต้องต้องใช้ต้องใช้อันนี้แบบเหมือนเป็นเรื่องแบบวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์อะไรเงี้ยความหนาของของน้ำหนักนั้นอะเจ็ดสิบวุบเพื่อสะบัดออกมาใช่ป่ะแต่ tempo แต่ลงมาพวกเขาอาจจะ head speed ไม่ได้รู้พวกผมเท่าพวกผมใช่แต่พวกผมไปตีปุ๊บพวกผมก็
อาจจะไม่เท่าเราใช่
ทำก้านงอไม่ได้แต่ก็จะเป็นเหมือนที่โปรท็อปบอกอะตีได้อะแต่ไม่ใช่จังหวะ tempo ที่ที่คงเส้นคงวา
อืมใช่
กอล์ฟมันเป็นแบบค่าเฉลี่ยเป็นคงเส้นคงวามากกว่า
อย่างที่บอกกอล์ฟก็เหมือนกับการตีซ้ำๆอ่ะคือถ้าถ้าตีแล้วแบบ fade ตลอดอ่ะเราแบบแต่ไม่ชอบตี fade เลยอยากตี draw แต่คือเรา fade เงี้ยตลอด
ใช่
สำหรับตัวเราเป็นโปรเองนะเราชอบนะเพราะเรารู้ว่า
ใช
ก็คือ่เราผิดพลาดทางเนี้ยก็ตีทางเนี้ยอย่าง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 เดียวจะไปฝืนให้มันดี
เพราะนั้นจริงๆใช่เพราะนั้นจริงๆบางทีพวกผมพวกผมพวกผมแบบเรียกว่าอะไรอะจริงใจกับลูกศิษย์อะบางทีบางทีลูกศิษย์ถามเงี้ยแบบตีบางทีผมยืนดูนะโปรท็อปยืนดูลูกศิษย์โปรท็อปอย่างเงี้ย
draw ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
สิบลูกออกไป fade เหมือนกันอะ
อืม
ถามว่า พอเขาถามว่าอันนี้ได้ไหมดีไหม
อืม
จริงๆในใจเราลึกๆรู้สึกว่า
แล้วก็พอใจอะ
เฮ้ยเจ๋งนะลูกมันออกไปเหมือนเดิมตกไปที่เดิม
ใช่ อืม
แต่ว่าลูกศิษย์อาจจะรู้สึกว่าไม่แต่ฉันต้องการลูกขวาไปซ้าย
ใช่บางทีเขามีแบบความคิดไม่เอาไม่เป็นความคิดสิเหมือนเขาเห็นแบบเนี้ยว่าเราเรามันเราว่าว่ามันดีถูกไหมแล้วเขาก็กลายเป็นตีของเขาคิดว่าของเขาว่าไม่ดี
ใช่ ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เราเรียกอย่างนี้ดีกว่าว่ากอล์ฟอะใช่เราเน้นย้ำว่ากอล์ฟอะเป็นกีฬาที่เอ่อควบคุมร่างกายไปควบคุมไม้ไปควบคุมลูก
อืม
เพราะนั้นก่อนที่เราตีเราเรียนเรียนก่อนสมมติอันนี้เป็นตัวเราเราฝึกร่างกายมาควบคุมร่างกายมาควบคุมไม้ อ่าควบคุมไม้ไปโดนลูกไปทีนี้ ทีนี้สิ่งที่โปรท็อปก็เคยพูดมาเน้นย้ำมาตลอดว่าพวกผมพูดกันมาด้วยกันว่าเราควรจะกำหนดที่แบบได้เคยได้ยินไหมครับที่โปรบอกว่าอ่าจงจินตนาการได้เห็นภาพ
อ่าใช่อ่า
อ่า ใช่ไหมคือตัวอันนี้นี่นี่คือไม่ได้พูดกับโปรท็อปไปคำนี้ถามถามคน
ใช่ใช่
คนดูว่าบอกว่าพวกผมมันต้องเห็นก่อน
คือยืนไม่ใช่เห็นตอนที่จดลูกนะแบบเห็นตั้งแต่ก่อนจะเดินเข้าไปลูกเดินอยู่หลังลูกตอนเล็งอ่ะ
อ่า ใช่
เห็นว่าแบบ
เห็นว่าเราควรจะตีอะไรใช่หรือว่าเอาเอา
ไฟบอลมันจะเป็นอย่างไหน แต่เราแต่เหมือนเราต้องคิดไว้แล้วนะว่าเราจะตีแบบไหน
อ่า ใช่เพราะนั้น
อ่า
เพราะงั้นในการฝึกขอขอโทษพูดนะบอกว่า
อะไรอะไร
ว่าบอกว่า ในการฝึกผมถึงบอกว่าพวกผมพยายามจะเน้นว่าเลือกมาก่อนสิ
อืม
อย่าไปตามเพื่อนคือบางทีเขาอาจจะตีลูก flight draw ที่ที่เราชอบอ่ะ
อืม
เขาอาจจะไม่ตั้งใจก็ได้นะพี่แบบแล้วแต่ว่าแบบกลับบ้านไปเขาจะเศร้าเอ้ยเราตีได้ลูกเดียว
อืม
เออเราเห็นโปรท็อปตี low cut โปรปินตี high cut อะไรเงี้ยโปรท็อปตี high draw โปรปินตี low draw อะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่เขาอาจจะมองข้างนอกแล้วเขาแบบเอ้ยตีอย่างนี้สิตีอย่างนี้สิ <laughs> มันเป็นมันเป็นข้อข้อผิดพลาดตรงนั้น สิ่งที่พวกผมทำ กับอันนั้นก็คือเราผมเดินเป็นเห็นเห็นภาพ
อืม
แล้วก็เลือกแผนขึ้นมา
อืม
เพราะนั้นจริงๆอ่ะสมมติผมกับโปรท็อปเรียกว่าโปรท็อปผมกับโปรท็อปออกด้วยกันเนี่ยพวกผมก็จะได้ประโยชน์ต่อกันอยู่แล้ว
อืม
ผมก็มองโปรท็อปมาทำไมโปรท็อปคิดช็อตนี้อย่างนี้วะ
อืม
อ่าโปรท็อปก็มองผมจะตีหรือเปล่าไม่รู้
อืม
แต่พอเรามองเกมเรื่องนี้เราไม่ได้มองที่แบบว่า เราไม่ได้มีความ พอถึงระดับหนึ่งเราไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องมองว่าเฮ้ยพี่ศอกพี่มันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะถามก่อนพี่จะตีอะไรอะลูกนี้
อืม อืม
อ่าพี่จะตีพี่จะตีนี้ใช่ไหมเออนี่มันเอ้ยผมเออเดี๋ยวผมไปลองเล่นอย่างนี้มันกว่าเนี้ย
อืม
เพราะนั้นเราควรจะเรามองปุ๊บเราเลือกเกม เราเลือกช็อต
อืม
เพราะนั้นจริงตอนที่เราฝึกเราควรจะ ต้องถามตัวเองก่อนเราอยากตีไปแบบไหนใช่ผมน้ำย้ำเสมอว่า อย่าพูดเลยผมพูดจริงนะถ้าจากประสบการณ์ผมไม่รู้ประสบการณ์โปรท็อปมีกี่เปอร์เซ็นต์นะผมเห็นเลยนะว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้ที่พวกที่บอกว่าตีตรงๆไปก่อนนะ ตีก็ไม่เก่ง
ไปไหนก็ไม่รู้คือเหมือนกับว่าไม่รู้จะผิดไปทางไหนอะถูกไหม
ใช่
อ่าคือ
ใช่
จะจะบอกว่าตีได้หลายทางดีที่สุดไหมมันก็ไม่ถึงมันก็ไม่ใช่ว่าดีสุดนะแต่ว่า
ใช
เรามีเหมือนเรามีสต็อกไว้ในกับตัวเราซ้อมเพื่อเรารู้ว่าเราต้องทำแบบเนี้ย
่
ตีอย่างเงี้ยต้องทำแบบนี้ พอเราเจอสถานการณ์จริงอ๋อเราเคยซ้อมแบบนี้มา
อ่าใช่ อ่า
ต้องทำแบบนี้
เหมือนเมื่อกี้ต้นคลิปไงที่สอน
ใช่
draw fade ถูกไหม
อืม
ผมก็โปรท็อปตีไม่เหมือนกันแต่จริงๆถ้าลองลองลองมองรอบพวกผมดิ ไม่รู้หรอกว่า <laughs> ไม่รู้หรอกว่ามันต่างกันยังไงเพราะลูกก็จะออกไปคล้ายๆกัน
อืม อืม อืม
อ่า
เพราะอย่างอย่างปกติถ้าแบบลูกลูก standard แบบที่ตีปกตินะผมก็จะตี draw
อืม
แต่ว่าสมมติถ้าอย่างอย่างการแข่งขันหรือว่าแบบ ธงที่แบบปักชิดขวาแล้วคือขวามีน้ำ
ใช่เราก็จะเลือก
แล้วจะไปตี draw เพื่อ ตีไปหาน้ำก่อนแล้วค่อย draw เข้าธงมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับมันก็
ใช่เห็นไหมเพราะเราเราก็เป็นเหตุผลที่เราทำไมเราถึงต้องฝึก shape shot
อ่า ตี fade ใช่
อ่าทีนี้คำตอบคำตอบของช็อตนี้ก็จะไปออกเหมือนที่โปรท็อปบอกว่าตี
อ่า
fade
ใช่
อ่า
สมมติถ้าแบบอ่ะถ้าคุณมั่นใจจริงๆว่าคุณตี draw แน่
ก็แล้วแต่
แล้วคุณตีพุ่งไปหาน้ำแล้วแล้ว draw เข้าหาธงแต่ว่าลูกนั้นกลับไม่ draw เข้าหาธงมันตรงไปหาน้ำไม่ draw อะถามว่าช็อตต่อไปอ่ะถ้ามันมีมีสถานการณ์แบบนี้อีกคุณจะกล้ากล้าตีอีกไหม
ใช่
มันก็อาจจะแบบใจจะเขวไปเลยก็ได้
ใช่เพราะนั้นเพราะนั้นที่บอกว่าเราเราเราจะไม่ตีบอลไฟเดียวนะครับ
อ่า ต้อง
เพราะนั้นเราลองคิดดูเรียบเรียงมาเรียบเรียงทั้งหมดที่พวกผมพูดมาพวกผมสองคนพูดมาตั้งแต่ต้นปุ๊บเพราะนั้นมันจะง่ายกว่าไหมที่เราจะบอกว่าเราจะตี อย่างนี้เราจะรู้เลยอย่างที่โปรท็อปบอกอย่างที่โปรท็อปบอกโปรปิ้นบอกโปรปิ้นยืนเอียงตัวไปทางนี้เพื่อยืนตีโอยืนยืนเอียงตัวไปทางซ้ายเพื่อรู้สตาร์ทขวา
อ่า
โปรท็อปเซตไม้ไปทางนั้นเพื่อสตาร์ทขวาเห็นไหม
อืม
เราจะเห็นขั้นแรกลูก draw คือลูกขวาไปซ้ายพวกผมอะทำให้ลูกสตาร์ทขวาก่อน
อืมฝึกให้เป็นอ่ะไม่ต้องฝึกให้เก่งมากก็ได้แค่นี้ก็ว้าวแล้วอ่ะ
เห็นไหม เราเราใช่เรา
ตีได้สองทางอ่ะ
เราจะเห็นแล้วว่าพวกผมวางวางวางให้สตาร์ทขวาใช่ไหมเพราะนั้นอะ
อืม
สิ่งที่รู้แน่นอนของลูกนี้เวลาผมกับโปรท็อปเดินเข้าไปตีลูกที่แบบเจตนาจะตี draw พวกผมจะรู้เร็วลูกไปทางขวา
อืม
แล้วผมก็จะมองในขั้นต่อมาพวกผมจะมองในขั้นต่อมาว่าไปทางขวาแล้ว ขวาตรงน้ำมีอะไรไหมซ้ายมีอะไรเพราะนั้นลูกจะออกขวาไปแน่นอน
อืม
เราจะรู้อยู่ตลอดแต่ถ้าพวกที่บอกว่าตรงๆไปก่อนเงี้ย เรียบร้อยเลยคราวนี้ไม่รู้ว่าซ้ายหรือขวา
อืม
แต่พวกผมมารู้แน่นอนว่าขวาเพราะฉะนั้นแต่เหมือน error สี่ศูนย์สี่ถ้าใครทัน ว่าถ้าเกิดเกิดจะรวบเข้าซ้ายขึ้นมานี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็กากบาทอ่าแต่ถ้าพูดถึงคนที่บอกว่าตีไปตรงๆอ่ะ
อืม
มีได้ทั้งซ้ายและขวา แต่พวกผมเนี่ยเหมือนขวาไปแล้วสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม อืม
รู้เลยมองขวาขวาขวารับได้
แต่ เหมือนก็ต้อง ต้องซ้อมให้ถึงนะให้รู้ว่าอ่ะอย่างอย่างเราอย่างเงี้ยเราอย่างผมเองเงี้ยอ่ะผมจะตี
อ่าใช่
shape shape draw บางอาจจะบางแค่แบบห้าถึงเจ็ดหลา
อ่า
ระยะร้อยห้าสิบหลาห้าถึงเจ็ดหลาห้าถึงเจ็ดหลา
เห็นไหมอันนี้มันคือเป็น มันเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้ว
อ่ามันก็เหมือนกับมันมัน up level ไปอ่ะ
ใช่
อ่าสุดท้ายเรารู้ว่าเราต้องลองเหมือนลองผิดพลาดเลยนะว่า เราผิดพลาดเยอะที่สุดอ่ะ กี่หลา
ที่บทเขาเคยพูดอะเวลาซ้อมพยายามซ้อมเวอร์
อ่า จะได้รู้ว่าเราเราพลาดจริงๆมันพลาดแค่ไหน
มันจะรู้ว่า หนักสุดเนี้ยหักคอเนี้ยอันนี้ไปอย่างนี้ถ้าเราไม่อยากหักคอเราทำน้อยกว่านี้สิ
ใช่ อ่า อืม
อ่าถ้าเราไม่อยากแบบสไลด์หักศอกไปอย่างนี้เราก็ทำน้อยกว่านี้
เหมือนตีพลาดให้รู้ว่าเราพลาดมากสุดแค่ไหน
ใช
จะได้ไม่ต้องกลัวอุปสรรคว่าอยู่ตรงไหน
่ ฝึกฝึก ฝึกให้ฝึกให้ถึง
เออสุดถ้าแบบสุดถ้าเราตีอย่าง driver อย่างเงี้ย เราตี fade เยอะสุดเลย fade สามสิบห้าหลา แล้วคือน้ำซ้ายน้ำขวาแล้วแล้วแฟร์เวย์มีอยู่ประมาณแบบสามสิบหลาเงี้ยพื้นที่อย่างเงี้ยเล็งไปเลยสามสิบห้าหลาสี่สิบหลาแหละถ้าทำ fade เยอะสุดมันก็กลับมาแฟร์เวย์อยู่ดี ดีกับที่ที่แบบว่าตีไปตรงๆแล้วไม่รู้พลาดไปทางไหนเลย
แล้วผมว่าที่พวกผมแนะนำกันมาพยายามตามกันไปเรื่อยๆ
ถูกไหม อืม
ผมว่ามันสนุกกว่าเชื่อผมตอนตอนที่ซ้อม
อืม
ตอนที่ตีสนุกกว่าแน่นอนเพราะว่าพอน้ำซ้ายอ่ะพอพวกเราสมมติน้ำซ้ายเราข้าม
อืม
process ไปแล้วน้ำซ้ายปุ๊บ
อืม
เราพยายามตั้งตีดอกเหมือนที่ผมบอกกันเมื่อกี้ผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกขวาแน่นอนแสดงว่าทุกคนจะไม่ไม่ไม่หวาดระแวงน้ำซ้ายแล้ว
อืม
แต่ตอนซ้อมมันจะแบบเฮ้ยเราเลี้ยวเข้านี่เราปัดนี่
อืมเอาเออกับตีตามความมั่นใจเลยบางคนตีเล็งน้ำแล้ว
ใช่
fade แน่ก็ ตามนั้นไปเลย
ใช่ก็ถูกก็ถูกนะถ้าบอกไป
เออตีเล็กน้ำเฟดออก
ใช่ถ้าแบบคุณลุงคนนั้นที่บอกว่าตีตีที่เรายกตัวอย่างมาเป็นตัวตัวตัวอย่างคนนั้นเราไม่ได้ไม่ได้พาดพิงใครว่าเขาจะตีดอกเขาอาจจะมั่นใจก็ได้เพราะเขารู้แล้วว่าแบบโอ้โหตีมา
กระดอ
เก้าจุดห้า ในสิบลูกคือดอเขาก็ตี
เออ ใช่
อ่าแบบอะไร
ก็บวกกับความมั่นใจไปด้วย
ใช่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าจะไปตั้งเป้าว่าตีไปตรงๆ
อ่า ใช่
ถ้าตามค่า mechanic เล่นตกเส้นตรงคือมันศูนย์หมดมันค่อนข้างจะแบบ perfect มากๆเราตี perfect draw
อืม
perfect fade อะไรเงี้ยเรียกเรียกงั้นดีกว่า
ตีไปตรงๆก่อนไม่มีตีไปตรงๆก่อนไม่มีมีแบบบอกแค่ว่าตีไปตรงนั้นแล้วเราก็คิดเอง่ว่าจะตีไปยังไงไปมากกว่า
ใช ใช่ ใช
ถ้าบอกว่าตีเอาตรงๆไปตรงนั้นแหละมันก็เหมือนกับ
่ เพราะนั้น
ตรงยังไงอะ
ใช่เพราะนั้นลองดู
<laughs> ทุกวันนี้แบบทุกวันนี้ตีตรงไม่เป็นนะบอกว่า
ใช่เพราะนั้นลองดู
ตีได้แต่เชฟสองทาง
ลองดูว่าลองดูว่าที่บางทีที่บางที่เขาสอนที่เครื่องเขาเครื่อง launch monitor คือเข้าเครื่องอะจับเราผิดทุกลูกแหละต่อให้เราเห็นเส้นตรงอะเขาก็ต้องบอกว่า path นี่มันมี
อืม
เอ่อ L
อืม
ศูนย์จุดสอง เนี่ยมันผิด
ใช่ ไม่มีใครแบบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
ไม่มี
เอาจริงผมก็บอกเขาเคยตีนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อะ คือแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ
เออ
<laughs> เรียกอย่างนี้ดีกว่าฮ่าฮ่า
มันคือความผิดพลาด
คืองงคือแบบโอ๊ยขับพาสศูนย์เอานี่ศูนย์เอางง
อืม อืม
แบบอะไรอย่างเงี้ยคุณลองนึกดูว่า แนวแขนก็ศูนย์หน้าไม้ก็ศูนย์
อืม
swing degree axis อะไรทุกอย่างศูนย์ปุ๊บลูกออกมาตรงเป๊ะอย่างเงี้ยเลยแต่ว่าผมแบบอ่ะ
เออลูกนั้น ลูกนั้นคือต้องลงหลุมแล้วอะ
ใช่แต่แบบมันมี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 ฮาที่แบบว่าลูกนั้นผมว่าหันมาพูดหรือว่าเฮ้ยลูกนี้ตีดอเอาลูกตรง
ใช่ไหม อืม
<laughs> ตัวเลขมาถ้าถ่ายลงถ้าตอนนั้นผมผมโหนกันนะถ่ายลงคือศูนย์
อืม
เหมือนจะแม่นแต่ไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ใช่มันยากมันยากมากนะครับก็ลองลองฝากไปให้คิดลองกำหนดมาได้สนามไดถึงได้มีป้ายมาเราลองแบบเลี้ยวจากป้ายนี้ไปป้ายนี้
ใช่ อืมใช่
สูงสูงต่ำผมว่าข้างหลังของสนามไดต้องมีแบบต้นไม้หรืออะไรเงี้ยลองต่ำลองแบบส่วนใหญ่ที่ top class นี่ก็จะแบบว่าเฮ้ยเราตีต่ำกว่ายอดสนเราคุยกันเราบางทีเราเราเราเล่นกันว่าเราจะตีเลี้ยวอย่างนี้นะต่ำกว่ายอดสนแล้ว
อืม
เราพุ่งไปอย่างนี้นะพี่อ่านี้ผมชนะอันนี้ผมอ่านี่ผมแพ้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ฝึกหลายๆแบบฝึกจิตใจด้วยถูกไหมอืม
เล่นอย่างนี้ ใช่ฝึกจิตใจ อะไรอย่างเงี้ยเออใช่อะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามฝากกด sub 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 subscribe นะครับ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้แผ่นตกผมเป็นคนติดอ่างอยู่แล้วนิดๆอะไรอย่างงี้ใช่ตอนนี้ปอท็อปกำลังเคลียร์บริษัทนะธุรกิจเสียร้อยล้านนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เสียร้อยล้านมากครับสวัสดีครับ
อ่า
อ่านั่นแหละครับก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูเดี๋ยวพยายามจะนี่ออกมาได้เยอะๆนะครับได้ครับขอบคุณมากครับตอนนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ